สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel อ้วนน้อยเล่าหนัง และวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า The Truman Show เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่า Truman Burbank ที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในเมืองเล็กๆแห่งนี้ แต่แล้ววันหนึ่งก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์เมื่อเขาพบว่ามีกล้องตกลงมาจากท้องฟ้า และวิทยุในรถของเขาอยู่ๆก็เสีย พร้อมกับได้ยินเสียงประหลาดคุยกัน และก็รายงานเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันของเขา เขาก็เลยเริ่มเอะใจว่ามีอะไรบางอย่างประหลาดเกิดขึ้นกับเขา และเขาก็ต้องค้นหาความจริง เรื่องราวเริ่มต้นด้วยความโด่งดังของรายการ Truman Show โดยวันนี้เป็นวันฉายวันที่ 1909 แล้ว รายการวันนี้เริ่มในเช้าวันหนึ่ง ขณะที่ Truman Burbank กำลังจะออกจากบ้าน เขาเอ่ยอรุณสวัสดิ์เพื่อนบ้านอย่างร่าเริง พร้อมกับเอ่ยสวัสดีช่วงบ่ายและช่วงค่ำเผื่อไว้ด้วย ถ้าหากเขาไม่ได้มาเจออีก เป็นประโยคที่เขาพูดติดหูทุกคนอย่างอัธยาศัยดี ทันใดนั้นก็มีเสียงของตกดังขึ้น จนเขาตกใจ ที่กลางถนนมีชิ้นส่วนที่เขาคิดว่ามาจากยานซีเรียสตกมาจากท้องฟ้า แล้วก็มานอนอยู่ที่พื้น พอทรูแมนขึ้นรถแล้วก็ขับออกมา ก็ได้ฟังรายงานข่าวว่ามีชิ้นส่วนยานบางอย่างหลุดมาจากกลางอากาศ และก่อนจะเข้าที่ทำงานของเขาทรูแมนก็ยังแวะซื้อหนังสือพิมพ์และก็นิตยสารให้เมอริลภรรยาของเขาด้วย หลังจากนั่งที่โต๊ะทำงานแล้ว เขาก็แอบต่อสายไปค้นเบอร์โทรในเกาะฟิจิ เพื่อจะหาเบอร์ของลอเรนหรือว่าซิลเวียกาแลนแต่ว่าก็ไม่เจอชื่อนี้เลย แล้วลอเรนก็เดินมาบอกให้ทรูแมนเนี่ยไปขายประกันให้ลูกค้าใหม่ที่เวลพาร์คบนเกาะฮาร์เบอร์เพราะสิ้นเดือนนี้จะมีการตัดงบ และเขาก็ต้องเร่งทำเป้าแล้ว แต่พอซื้อตั๋วเรือข้ามฟากที่ท่าเรือเรียบร้อย เขากลับไม่กล้าลงเรือซะอย่างนั้น ต่อมาเขาก็ได้บอกกับมาลอนเพื่อนของเขาว่าเขาอยากลาออกจากงาน แต่มันคงจะไม่ง่ายนัก เพราะต้องมีทั้งเงินและก็แผนการซะก่อนถึงอย่างนั้นทรูแมนก็มุ่งมั่นว่าเขาจะไปให้ได้ หลังจากนั้นเขาเนี่ยก็นั่งอยู่คนเดียวที่ริมหาด นึกไปถึงตอนเด็กเขากับพ่อเล่นเรือใบอยู่กลางทะเลที่มีพายุโหมกระหน่ำพ่อตกจากเรือและก็จับมือเขาไม่อยู่ จนจมหายไปกับคลื่นต่อหน้าต่อตาเขา และตอนนั้นฝนก็เริ่มตกมาเฉพาะตรงที่เขานั่งอยู่ ไม่ว่าเขาจะหนีไปไหน สายฝนก็ยังตามเข้าไปจนกระทั่งฝนตกลงมาทั้งฟ้าทรูแมนเนี่ยก็เลยกลับบ้านในสภาพที่เปียกโชกทั้งตัว เขาบอกกับเมอริลถึงแผนการสำรวจท่องเที่ยวรอบโลก แต่ว่าเธอนั้นก็อยากมีลูก แถมบ้านก็ยังผ่อนไม่หมดด้วยทำให้เขาต้องหุบยิ้มทันที ต่อมาวันหนึ่งก่อนที่เขาจะเดินเข้าที่ตึกทำงาน เขาก็บังเอิญได้เจอกับพ่อที่เหลียวมองเขาอย่างเงียบๆ แต่พ่อของเขากลับถูกคนหิ้วแขนไปจากเขา และก็พาขึ้นรถเมล์ทันที ทรูแมนพยายามจะวิ่งตามรถเมล์แต่ก็ไม่ทัน เขาก็เลยไปหาแม่ แม่ก็เลยบอกว่าที่เขาเห็นพ่อตัวเองประจำวันละ10 ครั้งไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะว่าเขาคิดถึงพ่อและก็เห็นพ่อขึ้นมา แต่ทรูแมนก็เถียงว่าศพพ่อนั้นไม่เคยถูกหาพบ ดังนั้นที่เขาเห็นน่ะอาจจะเป็นพ่อหรือฝาแฝดของพ่อก็ได้ จนแม่น่ะขัดขึ้นมาว่าพ่อไม่มีพี่น้องฝาแฝดหรือว่าญาติที่ไหน เขายังคงเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนั้น ซึ่งมันก็ไม่ใช่ความผิดของเขาเลยสักนิด หลังจากนั้นเขาก็กลับบ้านมารื้อดูรูปถ่ายเก่าๆ และก็เสื้อสเวตเตอร์สีแดงตัวหนึ่งที่เขาเก็บไว้ในหีบชั้นใต้ดิน ก่อนที่ความทรงจำเมื่อครั้งยังเรียนอยู่ในมหาลัยก็ย้อนเข้ามา เขานั้นตกหลุมรักลอเรน แต่กลับจับพลัดจับผลูมันติดหนึบอยู่กับเมอริลที่ชอบเขามาก ตัวของลอเรนเองก็ถูกสั่งไม่ให้พูดกับทรูแมน แต่เธอก็ยังมีใจให้เขาอยู่ ก็เลยชวนเขาไปกินพิซซ่าด้วยกัน ก่อนที่จะไม่มีโอกาสอีกแล้ว ทั้งสองคนจูบกันในความมืดริมชายหาด และตอนนั้นก็มีรถคันหนึ่งวิ่งมาจอดตรงหน้าพวกเขา ชายที่อยู่ในรถลงมาอ้างว่าเป็นพ่อของลอเรนแต่เธอก็รีบบอกทรูแมนว่าเธอไม่รู้จักเขาและความจริงแล้วเธอมีชื่อว่าซิลเวียทุกอย่างที่ทรูแมนเห็นอยู่ตรงนี้นะถูกจัดฉากขึ้นและเขาก็ต้องระวังตัวให้ดีจากนั้นชายคนนั้นก็พาตัวซิลเวียขึ้นรถไปโดยบอกกับทรูแมนว่าเธอมีอาการทางจิตและกำลังจะย้ายไปอยู่ที่ฟิจิแล้วทรูแมนก็ทำได้แค่ตะโกนเรียกชื่อเธอพร้อมกับหยิบเสื้อคลุมสีแดงของซิลเวียที่หล่นอยู่ขึ้นมาตัดมาที่สาวเสิร์ฟสองคนที่ยืนดูรายการในทีวีอยู่และก็บอกว่าทรูแมนน่ะตามซิลเวียไปที่ฟิจิไม่ได้เพราะตอนนั้นแม่ของเขาน่ะเกิดป่วยหนักก็เลยทิ้งไปไม่ได้ทำให้ทรูแมนต้องแต่งงานกับเมอริลในเวลาต่อมากลับมาที่ทรูแมนในห้องใต้ดินเขาเอากระดาษจากนิตยสารซึ่งเขาฉีกแค่ส่วนบนใบหน้าของนางแบบคนนั้นและพยายามจะประกอบเข้าเป็นใบหน้าของซิลเวียแต่เปลี่ยนชิ้นส่วนยังไงก็ไม่คล้ายเธอเลยสักนิดอีกด้านหนึ่งหน้าจอทีวีก็ได้มีหญิงสาวหน้าตาเหมือนกับซิลเวียกำลังดูฉากนี้ของทรูแมนด้วยใบหน้าที่เศร้าวันต่อมาขณะที่ทรูแมนกำลังขับรถไปทำงานตามปกติวิทยุในรถก็เกิดรวนและก็มีเสียงแทรกเข้ามาพากชื่อของถนนที่ตรงกับทรูแมนเนี่ยกำลังเลี้ยวเข้าไปทำให้เขาในประหลาดใจเกือบจะชนเข้ากับคนแก่ข้ามถนนซึ่งเสียงในวิทยุเนี่ยก็พูดมาว่าเขาเกือบจะชนคนแก่แล้วก่อนจะบอกว่าบางครั้งอาจจะมีคลื่นแทรกได้บ้างและก็เปิดเพลงกลบเกลื่อนแต่ว่าเขาเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าทุกอย่างรอบตัวเขามันแปลกไปวันนี้เขาก็เลยไม่เดินเข้าออฟฟิศแต่มานั่งมองรอบๆอยู่ที่ร้านกาแฟจนเห็นชายสวมแว่นท่าทางแปลกๆมามองเขาอยู่เขาก็เลยลุกขึ้นแล้วก็วิ่งไปในตึกด้านในพร้อมกับกดลิฟต์แล้วก็เห็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งหลังลิฟต์ที่ไม่มีผนังกำลังเก็บของหลบหน้าเขาก่อนจะมีรปภน่ะวิ่งมาจับตัวเขาโยนไปนอกตึกเขาก็เลยวิ่งข้ามถนนไปหามาลอนที่ร้านสะดวกซื้อที่มาลอนทำงานอยู่และก็เริ่มเล่าเรื่องแปลกๆที่เขาเห็นให้กับมาลอนฟังก่อนจะบอกว่าทุกอย่างมันเริ่มขึ้นตั้งแต่เขาเห็นพ่อที่เขาเชื่อว่าพ่อน่ะยังไม่ตายแถมก็ยังบอกว่าตอนนี้เขาถูกสะกดรอยตามแต่มาลอนน่ะก็มองไปรอบๆก็เห็นแค่คนที่ดูปกติดีทรูแมนก็เลยลากมาลอนน่ะมานอกร้านทั้งที่เขากำลังทำงานอยู่และก็หลบไปนั่งคุยกันบนเนินเขาดูพระอาทิตย์ตกไปด้วยกันทรูแมนบอกกับมาลอนว่าเขาจะหลบไปสักพักและก็กำชับไม่ให้มาลอนน่ะบอกกับใครวันหนึ่งหลังจากที่เมอริลออกไปทำงานทรูแมนก็คว้าจักรยานตามเธอไปที่โรงพยาบาลที่เมอรินทำงานอยู่เขาแอบไปดูเธอที่ห้องผ่าตัดซึ่งเธอกับหมอกำลังจะผ่าตัดคนไข้รายหนึ่งในนั้นทุกคนลงมือผ่าตัดด้วยท่าทางแปลกๆอยู่ๆรปภเนี่ยก็เข้ามาห้ามไม่ให้เขาเนี่ยแอบดูและหลังจากนั้นเขาก็ไปติดต่อซื้อตั๋วเครื่องบินที่บริษัททัวร์แต่กลับได้คำตอบมาว่าตั๋วเต็มไปถึงเดือนหน้าเพราะนี่เป็นฤดูท่องเที่ยวเขาก็เลยไปซื้อตั๋วขึ้นรถบัสแทนแต่พอเขาขึ้นไปนั่งเรียบร้อยรถก็เกิดขัดข้องจนไม่สามารถจะออกเดินทางได้เขาก็เลยกลับมาที่บ้านและก็นั่งอยู่บนรถจนเมอร์ลินเนี่ยกลับมาจากทำงานเขาเรียกเธอขึ้นมาแล้วก็นั่งดูเขาทำนายว่าเดี๋ยวจะมีผู้หญิงขี่จักรยานสีแดงกับผู้ชายถือช่อดอกไม้เดินผ่านมาและก็จะมีรถเต่ากันชนบุบแล่นผ่านมาซึ่งทุกอย่างก็เกิดขึ้นอย่างที่เขาบอกเพราะเขารู้ว่าทั้ง3อย่างนี้วนรอบๆตึกซ้ำๆแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ว่าเธอก็ไม่ได้ตื่นเต้นกับเขาเลยเธอบอกว่าอาทิตย์นี้เธอเชิญรีด้ากับมาลอนมาทานมื้อค่ำด้วยกันพร้อมกับที่เขาบอกกับเธอว่าอาทิตย์นี้เขาจะไม่อยู่แล้วเมอรินก็บอกว่าถ้าเขาอยากจะไปฟิจิก็ไปเลยแต่ว่าต้องเก็บเงินอีกสัก 2-3 เดือน เธอก็เลยขอตัวไปอาบน้ำในบ้านทันใดนั้นเขาก็กดล็อกประตูรถและก็บอกเมอรินว่าเขาจะพาเธอไปเดี๋ยวนี้แล้วก็ขับรถออกไปทันทีด้วยความเร็วสูงต่อมาเขาก็พาเธอขับรถวนอยู่ตรงวงเวียนเรื่อยๆเพราะว่ายังไงก็ขับรถไปถึงฟิจิไม่ได้อยู่แล้วเขาวนจนกระทั่งเธอบอกว่าจะอ้วกเขาก็เลยเปลี่ยนเส้นทางแต่ก็ดันมาเจอรถติดเป็นแถวยาวเหยียดทำให้เขาถอยรถและก็เลี้ยวกลับไปที่วงเวียนพอวนกลับมาอีกรอบหนึ่งถนนที่รถติดก่อนหน้านี้นะกลับโล่งโจ้งไม่มีรถเลยสักคันจากนั้นเขาก็ขับไปจอดอยู่ที่เชิงสะพานข้ามแม่น้ำซึ่งก่อนหน้านี้เขาไม่สามารถจะข้ามไปได้เพราะว่าโรคกลัวน้ำของเขาและเมอรินเนี่ยก็รู้ดีเธอก็เลยพยายามจะกล่อมให้เขากลับบ้านแต่เขากลับบอกให้เธอจับพวงมาลัยไว้ก่อนเขาจะหลับตาและก็เหยียบคันเร่งจนมิดสุดท้ายก็สามารถข้ามสะพานมาได้แต่ว่าเขาก็ต้องขับผ่านเปลวไฟไปที่อยู่ๆมันก็ติดขึ้นมาบนถนนซะงั้นต่อมาเธอเนี่ยก็เริ่มขู่ทรูแมนว่าเธอจะโทรฟ้องแม่ของเขาแต่เขาก็ไม่ตอบโต้อะไรและตอนนั้นก็มีเสียงไซเรนดังขึ้นมาที่โรงไฟฟ้าข้างหน้าเปิดสัญญาณฉุกเฉินเนื่องจากมีรังสีรั่วตำรวจก็เลยเข้ามาบอกกับทรูแมนและก็เมอรินว่าเส้นทางน่ะถูกปิดหมดแล้วให้พวกเขาถอยกลับไปทางเดิมแต่ว่าทรูแมนก็ตัดสินใจเปิดประตูแล้วก็วิ่งฝ่าเข้าไปเพราะตำรวจคนนั้นเรียกชื่อเขาทั้งที่ไม่รู้จักและก็หนีเจ้าหน้าที่สวมชุดกันรังสีเข้าไปในป่าโดยที่มีเมอรินเนี่ยตะโกนเรียกเขาไม่หยุดในรถทรูแมนพยายามจะต่อสู้ขัดขืนแต่สุดท้ายก็ถูกจับตัวไว้และในที่สุดก็ต้องกลับมานั่งหงอยที่บ้านด้วยความผิดหวังเมอรินบอกว่าจะหาทางช่วยเขาเพราะเขาน่าจะป่วยแล้วและอยู่ๆเธอก็หันไปหยิบกระป๋องโกโก้จะมาชงให้เขาดื่มจนเขาสับสนคิดว่าเธอนั้นจะต้องร่วมมือกับคนที่จะมาปั่นหัวเขาอย่างแน่ๆเมอรินก็เลยคิดว่าเขาน่าจะเสียสติไปแล้วก็เลยคว้ามีดปอกผลไม้มาถือไว้แต่เขากลับแย่งมันไปถือแล้วก็จ่อไว้ที่คอเธอแทนตอนนั้นเธอก็เลยตะโกนขอความช่วยเหลือทำให้เขาน่ะยิ่งสงสัยว่าเธอบอกใครอยู่เธอก็เลยรีบปฏิเสธขึ้นมาว่าเธอไม่รู้เรื่องและทันใดนั้นมาลอนก็เปิดประตูถือลังเบียร์เข้ามาเธอก็เลยวิ่งไปหาเขาและก็กอดเขาร้องไห้ทันทีทรูแมนก็เลยปล่อยมีดนั่งลงถอนหายใจหลังจากที่มาลอนปลอบเมอรีนแล้วเขากับทรูแมนเนี่ยก็มานั่งคุยกันที่ริมน้ำทรูแมนระบายออกมาว่าเขาอาจจะกำลังเสียสติเขารู้สึกเหมือนว่าโลกทั้งใบเนี่ยหมุนรอบตัวเขาราวกับว่าทุกคนรอบตัวเขากำลังเล่นตามบทบาทกันอยู่มาลอนที่เป็นเพื่อนทรูแมนมาตั้งแต่เด็กก็เลยปลอบเขาว่าต้องฝันให้ไกลกว่านี้และก็จะเข้าใจว่าอะไรๆเหมือนจะไม่เป็นอย่างที่ฝันตอนนี้ทรูแมนก็เลยอยากไปหาคำตอบที่อื่นเขารู้สึกว่ามีเพื่อนที่เข้าใจโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่ามาลอนเองก็พูดตามที่ถูกคนกลุ่มหนึ่งน่ะสั่งมายิ่งไปกว่านั้นก็ยังย้ำให้ทรูแมนเนี่ยเชื่อว่าเขาจะไม่โกหกและเขาจะไม่ได้เป็นหนึ่งในพวกนั้นเพราะว่าเรื่องแบบนั้นน่ะไม่มีอยู่จริงแต่ว่ามาลอนน่ะก็บอกว่าที่เขามาหาทรูแมนในคืนนี้เพราะเขาหาพ่อของทรูแมนเจอแล้วพร้อมกับที่พ่อเดินมาจากทางด้านหลังและหนังก็ตัดให้เห็นว่ามีคนจัดฉากทั้งหมดนี้อยู่เบื้องหลังและภาพก็ตัดมาที่ทรูแมนกับพ่อสวมกอดกันทั้งน้ำตาและคริสตอฟกับทีมรายการก็ให้ใส่ดนตรีเพิ่มเข้าไปเพื่อจะเรียกน้ำตาของคนดูได้อีกซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะประสบความสำเร็จและก็เรียกเรตติ้งให้กับรายการได้ดีอย่างมากและจากนั้นความจริงก็ถูกเปิดเผยว่าทรูแมนนั้นถูกทางสตูดิโอโทรทัศน์รับและก็เลี้ยงดูมาเขาถูกตั้งกล้องจิ๋วมากมายที่มีเครือข่ายซับซ้อนติดตามชีวิตของเขาตลอด 24 ชั่วโมงโดยไม่มีการตัดต่อใดๆเลยและก็ถ่ายทอดสดออกสู่สายตาผู้ชมทั่วโลกเกาะซีเฮเว่นที่เป็นที่อยู่ของทรูแมนนั้นที่แท้จริงแล้วก็คือสตูดิโอขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ในโดมยักษ์และตอนนี้รายการ Truman Show ก็ดำเนินมาถึงครบรอบ 30 ปีแล้วตามมาที่การสัมภาษณ์คริสตอฟผู้สร้าง Truman Show ขึ้นมาการประเด็นที่พ่อของ Truman เนี่ยได้เข้ามาแทรกแซงในงานโชว์จนเกิดเรื่องราวโกลาหลขึ้นคริสตอฟบอกว่าการบุกรุกจากคนภายนอกนั้นไม่ใช่ว่าจะไม่เคยเกิดขึ้น เช่นเดียวกับตัวละครพ่อของทรูแมนที่กระโดดร่มกลับเข้าไปโดยที่ไม่คาดคิดก็เลยต้องมีการเพิ่มบทเข้าไปก่อนหน้านี้ทรูแมนนั้นอยากเป็นนักสำรวจมากคริสตอฟก็เลยคิดอยากให้พ่อเขาตายไปและก็ทำให้ทรูแมนกลัวน้ำเพราะต้องการจะให้เขาใช้ชีวิตอยู่บนเกาะนี้ต่อไปให้ได้และตอนนี้ก็ยังใช้ข้ออ้างว่าพ่อเขาความจำเสื่อมไปถึง22 ปีตอนนี้รายการก็ถ่ายทำโดยใช้กล้องมากกว่า 5,000 ตัวและเริ่มเดิมทีน่ะมีแค่กล้องตัวเดียวทรูแมนนั้นเกิดก่อนกำหนด2 สัปดาห์และพ่อแม่จริงๆของเขาก็ไม่ต้องการเขาก็เลยได้รับเลือกเป็นลูกบุญธรรมของบริษัทและรายการนั้นก็สอดแทรกโฆษณาไว้อยู่แล้วทั้งเสื้อผ้าอาหารบ้านที่ทรูแมนอยู่มันได้สร้างรายได้ให้กับรายการอย่างมากและตอนนั้นก็มีสายของซีเวียโทรเข้ามาด่าคริสตอฟด่ารายการของเขาว่าลวงโลกที่เอาชีวิตของเด็กทารกคนหนึ่งมาสร้างเรื่องหลอกเขาโดยที่ไม่มีความละอายใจซีเวียนั้นพยายามจะช่วยรณรงค์ให้ปลดปล่อยทรูแมนออกมาแต่คริสตอฟก็บอกว่าถ้าทรูแมนนั้นมุ่งมั่นจะหาความจริงแล้วเขาเองก็ปิดกั้นไม่ได้แน่นอนแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ทรูแมนจะยังคงมีความสุขกับชีวิตของเขาอยู่ซึ่งซีเวียก็ไม่เห็นด้วยและก็คิดว่าคริสตอฟนั้นผิดอย่างมหันต์คริสตอฟก็ทิ้งรายการสัมภาษณ์ไว้ว่าเมอริลจะเลิกรากับทรูแมนและเขาจะได้เจอกับรักใหม่และก็แน่นอนว่าการถ่ายทอดสดจะยังคงดำเนินต่อไปภาพของทรูแมนที่กำลังนอนหลับอยู่ถูกถ่ายทอดสดออกไปผู้ชมหลายคนก็หลับไปพร้อมกับเขาและก็หน้าจอทีวีที่เปิดทิ้งไว้ทั้งคืนเช้าวันใหม่เขากลับมาเป็นคนเดิมที่สดใสร่าเริงอีกครั้งหนึ่งเขาทำงานขายประกันที่เขารักเป็นอย่างดีก่อนจะมีสาวคนใหม่มานั่งที่โต๊ะทำงานติดกับเขาเธอมีชื่อว่าวินเวียนแต่ด้วยงานที่ยุ่งเขาก็เลยไม่คุยอะไรกับเธอตั้งแต่เมอริลจากไปทรูแมนก็ย้ายไปหมกตัวในชั้นใต้ดินภาพที่ทุกคนเห็นตอนนี้ก็คือตัวเขาได้ซุกตัวนอนอยู่ใต้ผ้าห่มที่คลุมจนมิดจนไม่เห็นส่วนใดของร่างกายเลยพอคริสตอฟได้เห็นหน้าจอก็สั่งให้โทรเข้าไปที่บ้านของทรูแมนทันทีโดยหากเขารับสายให้บอกไปว่าโทรผิดแต่ว่าก็ไม่มีการรับสายพอเขาสังเกตดีๆและก็ให้ซูมเข้าไปที่ใต้เก้าอี้ก็เห็นมือเปื้อนเลือดของทรูแมนอยู่บนพื้นเขาก็เลยรีบตามมาลอนให้ไปดูมาลอนก็ทำทีเป็นว่าชวนทรูแมนดื่มปาร์ตี้ด้วยกันพอเปิดผ้าคลุมดูก็เห็นตุ๊กตาอยู่ข้างในนั้นมาลอนมาหาทรูแมนตามที่คริสตอฟสั่งมาทางหูฟังจนในที่สุดพอเปิดเข้าไปในตู้เก็บของก็ต้องตกใจเพราะว่าเจอโพรงที่เขาขุดไว้มาลอนก็เลยปีนออกไปจากโพรงแล้วก็พบว่าโพรงนั้นสามารถออกไปนอกบ้านได้และทรูแมนก็หายไปแล้วคริสตอฟก็เลยสั่งให้หยุดเผยแพร่ภาพทันทีทั้งผู้ชมและก็ทีมงานต่างก็ตื่นตระหนกและก็วุ่นวายกันไปหมดทั้งตัวประกอบตัวเอกกล้องถ่ายก็ถูกสั่งให้ช่วยกันตามหาตัวทรูแมนโดยด่วนแต่หาจนทั่วเมืองแล้วก็ไม่เจอตัวเขาคริสตอฟก็เลยบอกให้ส่งพระอาทิตย์เปลี่ยนกลางคืนเป็นกลางวันทันทีทุกตัวละครก็ถูกสั่งให้ไปอยู่จุดเริ่มต้นของตัวเองในวันใหม่ระหว่างที่ผู้ชมและก็สื่อมวลชนต่างก็ลือกันไปใหญ่ว่าทรูแมนตายแล้วสปอนเซอร์ก็ขู่จะยกเลิกสัญญาคริสตอฟเนี่ยก็เลยบอกให้ควานหาให้ทั่วทะเลที่ยังไม่มีใครออกตามหาและในที่สุดก็เจอเรือใบและก็ทรูแมนอยู่กลางทะเลเขาสามารถเอาชนะโรคกลัวน้ำได้แล้วและการถ่ายทอดสดก็กลับมาอีกครั้งกล้องก็ถ่ายเห็นว่าที่มือของเขามีรูปของซิลเวียที่เขาปะติดปะต่อขึ้นมาเองอยู่คริสตอฟก็เลยสั่งให้ใครก็ได้ขับเรืออีกลำออกไปแต่ก็ไม่มีนักแสดงคนไหนขับเรือเป็นเขาก็เลยตัดสินใจให้ทีมงานสร้างพายุกลางทะเลเพื่อต้องการจะหยุดทรูแมนไว้และเรือก็ถูกฟ้าผ่าจนทำให้เขาตกไปในน้ำแต่ว่าเขาก็พยายามจะว่ายน้ำกลับขึ้นมาบนเรือและเขาก็สามารถทำได้โดยที่มีผู้ชมคอยเชียร์ให้กำลังใจเขาอยู่อย่างมากมายทรูแมนเลยตะโกนท้าทายฆ่าเขาเลยข้าจะทำได้แค่นี้ทำให้คริสตอฟน่ะโมโหมากและก็สั่งให้เพิ่มลมซัดให้เรือคว่ำซะโดยที่ทีมงานพยายามจะห้ามเพราะว่าตอนนี้ทรูแมนก็มัดตัวเองไว้กับเรือและอาจจะตายจริงก็ได้แต่ว่าคริสตอฟก็ไม่สนใจ เรือถูกพัดจนเอียงจมน้ำไปครึ่งลำทำให้เขาจมไปในน้ำแล้วก็แน่นิ่งไปคริสตอฟก็เลยสั่งให้ปิดพายุพอเรือกลับมาตั้งตรงทรูแมนเนี่ยก็สำลักน้ำออกมาแล้วก็ได้สติเขาลุกขึ้นมาตั้งใบเรือและเรือเนี่ยก็ได้ลอยต่อไปจนไปชนเข้ากับกำแพงโดมทำให้เขาถึงกับงงแล้วก็อึ้งไปเลยเขาพยายามจะพังกำแพงออกไปด้วยความโมโหและก็เสียใจที่ต้องมาเจอกับทางตันแบบนี้เขาเดินไปตามขอบกำแพงจนเจอเข้ากับบันไดไปยังประตูทางออกคริสตอฟที่เห็นท่าไม่ดีก็เลยตัดสินใจพูดกับทรูแมนผ่านลำโพงบอกความจริงให้กับเขารู้ว่าเขานั้นคือดารานำของรายการทีวีโชว์และก็บอกว่าเขาเนี่ยคือของจริงข้างนอกนั้นมีแต่เรื่องโกหกไม่ต่างกับโลกที่คริสตอฟเนี่ยสร้างให้กับทรูแมนอยู่เขารู้จักทรูแมนดีและก็รู้ว่าทรูแมนเนี่ยกำลังกลัวหากเขาอยู่ที่นี่ต่อไปเขาจะไม่ต้องกลัวอะไรคริสตอฟก็กล่อมเขาจนเขาสงบลงและเหมือนเขาจะคิดอะไรบางอย่างได้ก็เลยหันมาที่หน้ากล้องพร้อมกับยิ้มและก็เอ่ยอรุณสวัสดิ์ผู้ชมพร้อมกับเอ่ยสวัสดีช่วงบ่ายและก็ช่วงค่ำเผื่อไว้หากไม่ได้เจอทุกคนอีกแบบเดียวกับทุกครั้งก่อนที่เขาจะไปทำงานจากนั้นเขาก็เลือกจะก้าวออกจากประตูไปและก็ไม่สนใจสิ่งที่คริสตอฟพูดซึ่งการตัดสินใจของทรูแมนนั้นก็เรียกรอยยิ้มและก็เสียงเชียร์ด้วยความดีใจจากซิเวียและผู้ชมทั่วทั้งโลกได้อย่างปลาบปลื้มซิเวียก็รีบวิ่งออกไปเพื่อจะไปรอรับทรูแมนมีเพียงแค่คริสตอฟคนเดียวเท่านั้นที่ผิดหวังในความผิดพลาดครั้งใหญ่ของตัวเองและภาพรายการเรียลิตี้ที่ออกอากาศอย่างยาวนานมาหลายปีก็ถูกตัดสัญญาลงไปแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงและเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยสำหรับผมเนี่ย Truman Show ถือว่าเป็นหนังที่ผมว่าแหวกแนวนะมีพล็อตการเล่าเรื่องที่ค่อนข้างล้ำสมัยเมื่อเทียบกับหนังในยุคนั้นซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยถ้าเราดูช่วงแรกก็เหมือนจะเป็นหนังตลก comedy ทั่วไปนะครับแต่ถ้าเราดูไปเรื่อยๆจนจบเราจะพบว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมีเรื่องราวอะไรต่างๆที่มันน่าคิดสอดแทรกไว้เยอะมากๆเลยสุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้ก็ทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปได้ 8.2 คะแนนส่วนทางฝั่งมะเขือเน่า Rotten Tomato เนี่ยได้ไป 94% และถ้าหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ